อีกไม่กี่วันจะสิ้นปี 2013 แล้วนะคะได้เวลาทบทวนข่าวสำคัญสำคัญที่เกิดขึ้นในรอบปีที่กำลังจะผ่านพ้นค่ะคิดยกกำลังสองวันนี้กับคุณสุทธิชัย หยุ่นค่ะคุณสุทธิชัยข่าวไหนที่ถือว่าใหญ่ที่สุดในรอบปีคะ
ครับ คำเดียวเลยครับ protest ประท้วงครับ
ค่ะ
เป็นปรากฏการณ์ที่ตั้งแต่ต้นปีความจริงก็ผ่านมา2ปีนี่มีปรากฏการณ์เรื่องประชาชนออกมาประท้วงเป็นระยะระยะแต่ปีนี้เข้มข้นที่สุดจะว่าได้
ค่ะ
ฉะนั้นปี 2013 ที่จบไปผมจึงเรียกเป็นปีแห่งการประท้วงเริ่มต้นต้นปีเลยนะครับถ้าจำได้เนี่ยมี ผู้หญิงอินเดียออกมาประท้วงกันอย่างคึกคักเพราะว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งถูกข่มขืนหมู่ บนรถในเดลีเมืองหลวงอินเดียเลย
ค่ะสะเทือนใจมากกับข่าวนั้น
เมื่อรัฐบาล ไม่ทำจริงไม่จับจริงเนี่ย ผู้หญิงญี่ปุ่นออกมาประท้วง
ค่ะ
ต้นปีเลยนะครับและเป็นการประท้วงที่กว้างขวางอย่างยิ่ง นั่นคือเรื่องของสังคมแต่ต่อมาครับตูนิเซีย กุมภาพันธ์ ออกมาประท้วง เพราะว่ามีเลขาธิการของพรรคหนึ่งที่ชื่อ Democratic Patriots Party ถูกยิงตาย เพราะความขัดแย้งที่
ค่ะ
ตูนิเซีย อย่าลืมนะครับว่าตูนิเซียเนี่ยเป็นที่ก่อเกิดของการประท้วงเมื่อ2 ปีก่อน
จุดเริ่มต้นอาหรับสปริงเลยนะคะ
ใช่เลยครับและตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาจนถึงปีนี้เนี่ยตูนิเซียก็ยังไม่สงบยังมีการประท้วงเป็นระยะระยะต่อมาเป็นการประท้วงที่ชิลีครับ นักศึกษาออกมาตอนนี้ภาพที่เห็นในนักศึกษาเนี่ยกัดตำรวจ ในการประท้วง เป็นการประท้วงว่าในระบบการศึกษาของรัฐบาลชิลีมีการคอร์รัปชันอย่างแรง นักศึกษาออกมาประท้วงตุรกีนี่กลางปีประชาชนเห็นว่า รัฐบาลไม่ตอบสนองประเด็นปัญหาเรื่องการปฏิรูปของประเทศเช่นเดียวกัน ตุรกีก็เป็นการลุกฮือของชนชั้นกลาง
ค่ะ
ที่เป็นบ่อเกิดของการประท้วงก็จนถึงทุกวันนี้ครับ
เกี่ยวข้องกับปัญหาปากท้องปัญหาเศรษฐกิจเลยนะคะ
ทั้งปากท้องทั้งเสรีภาพทางการเมืองบราซิลครับบราซิลนี่รัฐบาลก็มีปัญหากับประชาชนกรณีเกี่ยวกับเรื่องปากท้องเศรษฐกิจเรื่องของค่าครองชีพที่รัฐบาลไม่สามารถที่จะควบคุมให้อยู่ในภาวะที่ประชาชนสามารถจะอดทนได้
ค่ะ
อียิปต์ ที่ใครต่อใครนึกว่า อาหรับสปริงเนี่ยผ่านพ้นไปแล้วแต่ยังเลยครับเพราะว่า
เต็มไปด้วยปัญหา
ใช่ครับเพราะว่าประธานาธิบดีโมฮัมหมัดโมซีนั้น ถูกประชาชนโค่นไป มีทหารเข้ามารักษาการจากที่มีการเลือกตั้งใหม่นี่คือจัตุรัสเทอร์เรอร์ที่โด่งดังมาจากอาหรับสปริง อียิปต์เช่นกันครับต่อมาก็เป็นประเด็นเรื่องที่มี เอารถทหารเนี่ยไปเคลียร์พื้นที่ของผู้ชุมนุมก็กลายเป็นการประท้วงอีกระลอกหนึ่ง อียิปต์ก็เลยกลายเป็นจุดที่มีการประท้วงในหลายรูปแบบต่อเนื่องกันมาหลายปี
ค่ะ
ถึงแม้จะโค่นเผด็จการไปแล้วเนี่ยแต่กว่าที่จะสร้างบ้านสร้างเมืองใหม่ก็ใช้เวลามากมาย
ภาพนี้นี่สำคัญมากนะคะถึงกับบอกกันว่าอาจจะเป็นอีกภาพหนึ่งที่จับ วินาทีสำคัญในประวัติศาสตร์ได้เลย
ใช่ครับมีการปราบปรามโดยกำลังนี่แหละ
ค่ะ
หลังจากนั้นแน่นอนใกล้บ้านเราครับเลือกตั้งเมื่อเดือนกรกฎาคม ผลการเลือกตั้งออกมานั้นฝ่าย ค้านบอกว่ารัฐบาลโกงการเลือกตั้ง พรรคของสมรังสีออกมาต่อต้านเดินขบวนเรียกร้องให้พรรคของ นายกรัฐมนตรีฮุนเซน เลือกตั้งใหม่แต่ฮุนเซนไม่ยอมการประท้วงของกัมพูชานี่มีตั้งแต่กลางปีมาจนถึงทุกวันนี้ก็ยังเดินขบวนอยู่ครับและจำนวนดูมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ
บางคนบอกว่าเอ๊ะกัมพูชานี่ลอกเลียนแบบจากประเทศไทยหรือเปล่ารูปแบบก็ไม่แตกต่างกันเท่าไหร่จำนวนคนก็เพิ่มขึ้นตลอดเวลาตอนนี้เขาบอกเป็นการประท้วง
ค่ะ
non stop every day แล้วคือจะไม่มีการหยุดจนกระทั่งว่าฮุนเซนจะยอมให้มีการเลือกตั้งใหม่ตามคำเรียกร้องรัสเซียครับรัสเซียนั่นเป็นประเด็นเรื่องสังคม คือรัฐบาลต่อต้านเกย์กลุ่มที่เชียร์เกย์ก็ออกมานี่เกิดขึ้นที่เซนต์ปีเตอร์สเบิร์กซึ่งเป็นเมืองใหญ่อันดับ2ของรัสเซีย ปากีสถานตามมาครับปากีสถานนี่มีประเด็นเรื่องการเมืองของภายในและเรื่องต่อต้านที่สหรัฐยังใช้โดรนอยู่ ออกมาเนี่ยเพื่อขอให้สหรัฐเลิกใช้เครื่องบินไร้คนขับโดรนนี่สามารถไปยิง ทำลายฆ่าคนที่สหรัฐต้องการฆ่าโดยที่ไม่สามารถ ที่จะชี้แจงได้ว่าเหตุผลคืออะไรเห็นไหมครับว่ามันมีประเด็นเรื่องในประเทศประเด็นเรื่องชนชั้นกลางและประเด็นเรื่องคอร์รัปชันไปจนถึงประเด็นเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศที่เป็นสาเหตุของการเดินขบวนปีนี้ยูเครนชัดเจนเลยครับเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่าง
ค่ะ
ยูเครนกับสหภาพยุโรปด้านหนึ่ง
ค่ะ
ยูเครนกับรัสเซียอีกด้านหนึ่งประธานาธิบดีของยูเครนไปคบกับรัสเซียแต่ผู้ประท้วงต้องการให้รัฐบาลไปคบกับสหภาพยุโรปบังกลาเทศก่อนปิดสิ้นปีเนี่ยที่บังกลาเทศก็มีการเดินขบวน และเป็นการต่อต้านประเด็นเรื่อง ตำรวจ ทำไม่ดีกับประชาชน
ค่ะ
เห็นไหมครับไทยนี่จะบอกว่าทันสมัยหรือว่าจะบอกว่ามีปัญหาไม่ต่างไปจากประเทศอื่นก็ว่าได้ของไทยเรานี่ภาพประท้วงที่ปรากฏไปทั่วโลกในไทยแมกกาซีนรวมทั้ง BBC เนี่ยรวบรวมบอกภาพข่าวใหญ่ประจำปีนี่มีภาพประท้วงจากกรุงเทพอยู่ในนั้นด้วยนะครับ
ค่ะ
ฉะนั้นก็แปลว่าสิ่งนี้เป็นปรากฏการณ์ 2013 ที่หวังว่าปีใหม่ จะดีขึ้นสถานการณ์โลก ที่มีการประท้วงมากนั้นสาเหตุมาจากหนึ่งเพราะว่าประชาชนชนชั้นกลาง ต้องการจะแสดงความคิดเห็นของตัวเองชัดเจนขึ้น 2. รัฐบาลที่ไม่ฟังเสียงประชาชน หรือว่าคิดว่าตัวเองมีเสียงข้างมากแล้วไม่ฟังเสียงข้างน้อย แต่ปัญหาคอร์รัปชันปัญหาความไม่เท่าเทียมปัญหาความไม่เป็นธรรมที่เกิดขึ้น ก็ทำให้คนออกมากลางถนน
ค่ะ
นี่กลายเป็นประเด็นใหม่ แต่แน่นอนครับว่าปัญหาเศรษฐกิจปากท้องเป็นเรื่องใหญ่ที่ทำให้ประชาชนออกมากลางถนนมากขึ้น ปีนี้จึงเป็นปีแห่งการประท้วง ในความหมายของการเรียกร้องสิทธิ์อย่างแท้จริงครับ
และคุณสุทธิชัยมองว่าอุปกรณ์สำคัญที่ทำให้คนออกมารวมตัวกันขนาดนี้ก็คือโซเชียลมีเดียใช่ไหมคะ
ปฏิเสธไม่ได้เลยครับ Facebook นี่เป็นที่ที่มีการนัดหมาย อาจจะเริ่มต้นด้วยการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นก่อน แต่ว่าพอมีภาพ พอมีความเห็น พอมีการระดมให้พบปะกัน ก็กลายเป็นจุดที่ทำให้ทุกคนสามารถไประดมพลัง สมัยก่อน แค่มือถือก็ไม่พอนะครับ มือถืออาจจะโทรศัพท์แต่คุณไม่ได้รู้เบอร์โทรศัพท์ของทุกคนนี่ แต่ใน Facebook นั้นพอคุณเข้าไปเป็นเพื่อนใคร เพื่อนคนหนึ่งแชร์ส่งต่อไปอีก5คน10คน100คนเนี่ย
ค่ะ
มันกลายเป็นจำนวนประชาชนที่มีความเห็นตรงกันในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง รวมตัวกันได้ และเมื่อนัดหมายกันออกมา ไม่มีรัฐบาลไหนที่จะมองข้ามความสำคัญของโซเชียลมีเดียไปได้อีกต่อไปครับ
ค่ะ
ปีนี้กำลังจะจบสิ้นเป็นปีที่วุ่นวายทางการเมือง ปีหน้า อาทิตย์หน้าจะกลับมาเล่าให้ฟัง ว่ามีการทำนายทายทักว่าประเทศไหนเนี่ยที่จะมีโอกาสหรือมีความเสี่ยงที่จะมีการประท้วงไม่น้อยไปกว่าปีนี้ และประเทศไทยเนี่ยอยู่ในอันดับไหนที่เขาในต่างประเทศ ประเมินว่ามีความเสี่ยงต่ำกลางสูงในการที่จะลุกขึ้นมาประท้วงตลอดปีใหม่ครับ
ค่ะเอาละค่ะเป็นภาพที่คุณสุทธิชัยหยุ่นนำมาฝากกันนะคะภาพเหตุประท้วงที่เกิดขึ้นตลอดปี 2013 สัปดาห์หน้ากลับมาติดตามกันต่อถึงแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นค่ะวันนี้ขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับ